กลับเรียนอย่างนี้นะครับ สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอปราสาทตอนนี้เคสของโรงงานเย็บผ้า เอส บี ไอ ที่ตำบลเชื้อเพลิงก็กลับเรียนอย่างนี้ครับว่าด้วยการแพร่ระบาดที่มาจากหลายทิศทางนะครับมีการติดเชื้อภายในโรงโรงงานเย็บผ้า เอส บี ไอ นะครับซึ่ง ช่วงระยะเวลาน่าจะประมาณสักสองสัปดาห์แล้วนะครับทางโรงงานคณะผู้ผู้บริหารของโรงงาน เอส บี ไอ รวมกับทางอำเภอทางสาธารณสุขทางโรงพยาบาลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปคัดกรองเข้าไป ดำเนินการตรวจอย่างเข้มข้นนะครับตั้งแต่ช่วงสักสองสามสัปดาห์มาจนถึงบัดนี้ก็มีผู้ติดเชื้อแล้วจำนวนหนึ่งร้อยสิบหกคนนะครับก็แล้วก็ทางโรงพยาบาลร่วมกับทางสาธารณสุขก็ได้ไปสอบสวนโรคก็ได้ผู้เสี่ยงสูงนะครับจำนวนหนึ่งประมาณสักสี่ร้อยสองคนนะครับ ซึ่งกลับเรียนอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการก็คือเข้าไปคัดกรองไปดูแลไปแยกออกให้ได้ก็อย่างที่กลับเรียนนะครับทีนี้ในส่วนของ ผู้ติดเชื้อนะครับซึ่งทยอยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับกลับเรียนข้อมูลอย่างนี้ว่าหนึ่งร้อยสิบหกคนไม่ใช่ครั้งเดียวไม่ใช่ตูมเดียวเลยคือทยอยออกมาก็คือครั้งละสิบคนสิบแปดคนมั่งยี่สิบคนมั่งสามสิบคนมั่งแล้วเราก็เข้าสู่ระบบการรักษาที่โรงพยาบาลสนามและโรงพยาบาล ปราสาทในส่วนของกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยได้ดำเนินการตามมาตรการของกรมควบคุมโรคและกระทรวงสาธารณสุขกันนะครับโดยได้มีแนวทาง Bubble and Seal ก็คือการการบล็อกการกักตัวของกลุ่มเสี่ยงสูงซึ่งไม่ใช่ผู้ติดเชื้อนะครับเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยให้เขาอยู่ในพื้นที่ที่กักตัวที่ควบคุมได้เรามีสองที่ครับก็คือที่สคตสุรินทร์ที่หนองใหญ่เนี่ยนะครับที่หนึ่ง จะกักตัวหรือดูแลได้ประมาณสักสองร้อยคนแล้วก็ให้ลูกเสือเกาะโคดโกงที่อำเภอเมืองครับอีกที่หนึ่งเป็นสองร้อยคนเพราะฉะนั้นสองที่นี้ก็จะรับได้ประมาณสี่ร้อยคนพอดีกับกลุ่มเสี่ยงสูงที่ทางคุณหมอได้คัดกรองไว้มาตรการของโรงงาน เอส บี ไอ นะครับตอนนี้ที่ประชุมเมื่อวานนี้นะครับร่วมกับส่วนราชการหน่วยงานทางจังหวัดกับทางอำเภอร่วมกันก็คือยังยังไม่ได้ปิดโรงงานนะครับใช้ Bubble and Seal ความหมายของของตรงนี้ก็คือว่าบล็อกบล็อกทั้งที่ที่พักอาศัยด้วยให้มาอยู่รวมกันแล้วก็บล็อกการทำงานด้วยให้แบ่งเป็นโซนนะครับห้ามข้ามโซนกลุ่มนี้มีหน้าที่เย็บก็จะอยู่ด้วยกันสมมติว่ายี่สิบคนก็จะอยู่ด้วยกันห้ามห้ามออกแล้วทานข้าวก็ให้อยู่ในกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ปิดครับเพราะว่าแต่ว่าอย่างไรก็ตามทางโรงงานเองได้ทำได้มีมาตรการในการ ฉีดพ่นทำความสะอาดนะครับแล้วก็การ แยกพื้นที่การทานอาหารแล้วก็พื้นที่โซนที่พักต่างๆมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ เรียนว่ามีมาตรการอย่างเข้มข้นพยาบาลสนาม ปราสาทรวมใจรักที่ตำบลบ้านไทรเนี่ยเราได้รับอนุมัติจากทางคณะกรรมการหรือทางจังหวัดเนี่ยอยู่ที่หกร้อยเตียงครับตอนนี้มีผู้ติดเชื้อรวมทั้ง เอส บี ไอ ด้วยนะครับอยู่ยอดยอดเมื่อวานนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบคนครับ สองร้อยห้าสิบ คน เพราะฉะนั้นเรายังมีเตียงที่ว่างอยู่อีกก็ประมาณสัก สามร้อย กว่าเตียงนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามการขยายพื้นที่สามารถทำได้ถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เตียง อุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก แปดร้อย นะครับ รวมทั้งเตียงสนามด้วยนะครับ ที่ที่มีผู้บริจาคเข้ามารอไว้แล้ว เตียงเตียงพับนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมพร้อมครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ